คุณผู้ชมครับสิ่งหนึ่งที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดในสังคมไทยนะครับนอกเหนือจากความขัดแย้งความเชื่อผิดๆก็ตามแต่นั่นก็คือปืนครับคุณผู้ชมครับปืนเถื่อนเนี่ยเกลื่อนเมืองกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมที่อยู่ในสังคมเนี่ยน่าจะพอทราบนะครับว่าเวลาจะหาซื้อปืนเถื่อนแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับแล้วมันเกิดแบบนี้ขึ้นได้อย่างไรหากเราย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 3 ตุลาคมก็เพิ่งเกิดโศกนาฏกรรมกราดยิงในห้างสรรพสินค้าโดยที่เด็กก่อเหตุใช้อาวุธปืนดัดแปลงสั่งซื้อมาจากเน็ตนะครับมาจนถึงวันนี้สังคมไทยก็ต้องมาอยู่ในความหวาดกลัวตื่นตระหนกอีกครั้งกับคดีที่เด็กเนี่ยล่าหัวโรงเรียนคู่อริโดยใช้อาวุธปืนอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดเราส่งผู้สื่อข่าวของเราไปพบกับคุณณัฐวรรณ เตชะเสนผู้อำนวยการสำนักงานสอบสวนและนิติการกรมการปกครองเคยชี้แจงเอาไว้นะครับว่าข้อมูลกับคณะกรรมาธิการการปกครองชุดคุณกรวีปริศนานันทกุลถึงแนวทางการควบคุมครอบครองจำหน่ายอาวุธปืนโดยให้ข้อมูลแบบนี้นะฮะว่าปัจจุบันเนี่ยมีอาวุธปืนที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องเนี่ยนะครับ 6.1 ล้านกระบอกอันนี้อาวุธที่ถูกต้องเนี่ยก็เยอะนะครับคุณผู้ชมครับปืนสั้นเนี่ย 3.9 ล้านกระบอกปืนยาว 2.2 ล้านกระบอกเป็นชื่อบุคคลผู้ครอบครอง 4 ล้านคนเลยนะครับจำนวนร้านค้าอาวุธปืนในประเทศไทยมากถึงกว่า 503 ร้านค้า หลังเกิดเหตุกราดยิงต้นเดือนตุลาคมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกำหนดมาตรการระยะสั้นระยะยาวเพื่อควบคุมการครอบครองของปืนของประชาชนให้มีจำนวนน้อยที่สุดหยุดเพิ่มเติมอาวุธปืนในระบบเช่น 1 นะครับสั่งงดการนำเข้าอาวุธปืนและสิ่งเทียมอาวุธปืน 2. ไม่ออกใบอนุญาตให้แก่ผู้ค้าสิ่งเทียมอาวุธปืนรายใหม่ 3. ให้ระงับการนำเข้าไปก่อน 4. กำหนดการซื้อกระสุนปืนในสนามซ้อมไม่เกิน 36 นัดต่อปีรวมถึงล่าสุดนะครับตามแนวทางของกระทรวงศึกษาธิการนั่นก็คือไปฟื้นฟูวิชาจริยธรรมประวัติศาสตร์เพื่อมุ่งหวังลดปัญหาเด็กตีกันอย่างไรก็ตามจากสถิติการเกิดคดีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติย้อนหลัง 7 ปีนั่นก็คือระหว่างปีพ.ศ. 2559 ถึงปี 2565 พบว่าคดีที่ใช้อาวุธปืนประกอบกับอาชญากรรมมี 2.2 แสนคดี 80% เป็นปืนผิดกฎหมายครับ 3% เป็นปืนที่ไม่สามารถขึ้นทะเบียนได้เช่นปืนปากกาปืนไทยประดิษฐ์ 17% เป็นปืนที่มีทะเบียนมากกว่าครึ่งหนึ่งของปืนที่มีทะเบียนเป็นปืนโครงการสวัสดิการนะครับจนถึงวันนี้การแก้ไขปัญหาปืนเถื่อนเกลื่อนเมืองยังเป็นโจทย์ที่ท้าทายการทำงานของรัฐบาลกระทรวงมหาดไทยสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องเร่งบูรณาการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นครับ
ค่ะ